เออ ฮัลโหล หนูอยู่บน Taxi หรือยังเนี่ย พ่อรอตั้งนานแล้วนะ ไหน เปิดกล้องให้พ่อดูหน่อย ว่าอยู่บน Taxi จริงหรือเปล่าเนี่ย หันกล้องไปรอบๆ พ่อจะดูทะเบียน พ่อจะดูด้วยว่ามันเป็น Taxi จริงหรือเปล่า หรือหนูอยู่บนรถแฟนกันแน่ หมุนกล้องไปรอบๆ เออ หยุดอยู่ตรงทะเบียนรถนี้พ่อขอดูหน่อย ว่า Taxi จริงหรือเปล่า โอเค ดี ดีมาก แต่วันหลังจะให้ดีกว่านี้เนี่ย รีบกลับบ้านมาหน่อย ไม่ใช่มาสายขนาดนี้ หนูรู้หรือเปล่า พ่อยืนรออยู่ที่หน้าบ้านตั้งนานแล้วนะ นี่มันผิดเวลาที่เรานัดกันไว้นะ วันหลังอ่ะ กลับมาเร็วๆกว่านี้หน่อยได้ไหม หนูเผื่อเวลาหน่อยได้ไหมลูก ไม่ใช่ตรงเวลาเป๊ะแล้วถึงจะออกมา มันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า หนูอย่าลืมนะครับ พ่อมีแอป Find My iPhone ที่ลงไว้ในมือถือหนู แล้วล็อกอินด้วยอีเมลของพ่อ อย่าให้พ่อต้องเปิด แล้วไปตามหนูถึงที่นะ พ่อไม่อยากทำแบบนั้นนะ เราโตโตกันแล้ว พูดง่ายๆ พูดเหมือนคนผู้ใหญ่คุยกัน ไม่ต้องให้พ่อ ไม่ต้องให้เปิดแอปแล้วไปขับรถไปตาม ไม่เอาแล้ว หนูยังไม่เข็ดเหรอลูก หนูยังไม่เข็ดใช่ไหม ครั้งที่แล้วที่พ่อเปิดไปตามอ่ะ ที่พ่อเปิดไฟล์ My iPhone แล้วไปเจอหนูอยู่บ้านแฟนอ่ะ หนูจำไม่ได้เหรอลูก ทำไมต้องให้เกิดกรณีแบบนั้นขึ้นอีก เราทะเลาะกันบ้านแตก เราทะเลาะกันจนจะ เราทะเลาะกันหนักมากอ่ะ หนูจำไม่ได้เหรอลูก หนูอยู่ที่ไหน พ่อก็เป็นห่วง ที่พ่อเอาแอปไปลงให้หนูอ่ะ เพราะพ่อเป็นห่วงไหมล่ะ ไม่ได้อยากติดตามตัว ไม่เคยเปิดแอป ถ้าหนูไม่กลับบ้านช้าขนาดนี้ อย่าให้พ่อต้องเปิดแอปนะ พ่อจะเรียกเพื่อนทั้งสถานีอ่ะ ไปรับหนูถึงที่เลยครั้งเนี้ย ลองดูสิ ลองดูสิ ไม่ได้อยากให้หนูอายนะลูก แต่เนี่ย หัวอกคนเป็นพ่อนะ พ่อเป็นห่วงหนูนะ หนูไม่เข้าใจพ่อเหรอ พ่อทำแบบเนี้ย เพราะเป็นห่วงหนูนะ <sighs> พ่อจะยืนรออยู่หน้าบ้าน จะรอจนกว่าหนูจะกลับมาถึงบ้าน หนูมาดึกขนาดไหน หนูมาช้าขนาดไหน พ่อก็จะยืนรออยู่ที่หน้าบ้าน ถ้าช้ามากกว่านี้ ถ้าช้ากว่านี้ไปห้านาที พ่อจะเปิดไฟล์ My iPhone แล้วขับรถไปตามถึงที่ ถึงแม้ว่าหนูจะนั่งบน Taxi พ่อจะให้จอดแล้วพ่อจะรับหนูกลับลงมาเอง จะได้รู้ไปเลยว่าหนูไปเที่ยวกับใคร หนูอยู่กับใคร อย่าให้พ่อต้องโมโหลูก พ่อแก่แล้วเนี่ย พ่อเครียด พ่อเป็นห่วง พ่อรู้ว่าหนูโตแล้ว พ่อรู้พ่อเข้าใจ แต่พ่อเป็นห่วง ร้อยวันพันปีพ่อไม่เคยเปิดแอปติดตามตัวหนูนะ อย่าให้พ่อต้องทำ อย่าให้พ่อต้องทำ พ่อยังไม่อยากทำเลย หนูอย่าบังคับให้พ่อต้องทำลูก อย่าให้เดือดร้อนพวกลุงลุงเพื่อนพ่อที่อยู่ในกรม อย่าให้เขาต้องขับรถไปรับหนูด้วยตัวของเขา ด้วยตัวของพ่อ พ่อรู้ว่าหนูอายแน่นอน พ่อรู้ว่าหนูหน้าเสียแน่นอน แต่หนูก็ต้องห่วงทางฝั่งพ่อด้วย ว่าพ่อเป็นห่วงขนาดไหน แล้วนี่มันกี่โมงแล้ว มันเลยเวลามันนานมากแล้ว ไม่ต้องพูด หนูไม่ต้องพูดลูก หนูฟังพ่ออย่างเดียว หนูฟังพ่ออย่างเดียว พ่อเป็นห่วง ไม่ได้มีอะไรมากกว่าคำว่าเป็นห่วง ไม่ได้อยากให้หนูอาย ไม่ได้อยากให้หนู ถูกเพื่อนบูลลี่หรืออะไรก็ตามอ่ะ ไม่ได้อยากให้หนูถูกเพื่อนล้อว่าแบบ เอ้ยพ่อมาตามนู่นนี่นั่น ไม่ใช่ แต่พ่อเป็นห่วงลูก พ่อเป็นห่วงหนู หนูจะโตขนาดไหนก็ตามอ่ะ แต่ยังไงพ่อก็เป็นห่วง มันดึก หนูกลับบ้านช้า มันอันตราย พ่อเป็นห่วง อืม และที่พ่อต้องให้หนูแพนกล้องไปเนี่ย แล้วพ่อต้องแคป แคปหน้าจอทะเบียนรถทุกวันทุกวันเนี่ย ก็ไม่ใช่เพราะพ่อเป็นห่วงหนูเหรอลูก ฮะ ไม่ใช่เพราะพ่อเป็นห่วงหนูเหรอลูก พ่อเข้าใจ พ่อเข้าใจ พ่อเข้าใจว่าหนูโตแล้ว พ่อเข้าใจ แต่หนูก็ต้องเข้าใจทางฝั่งพ่อ ว่าพ่อเนี่ย เป็นห่วง แค่นั้นเลย ไม่ได้อยากต้องการ ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นเลย พ่อแค่เป็นห่วง หนูไปเที่ยวไหนพ่อไม่เคยห้ามนะ หนูไปนู่นหนูไปนี่ หนูอยากไปคอนเสิร์ต หนูอยากไปผับไปอะไร พ่อไม่เคยห้ามหนูนะ แต่พ่อแค่ขอให้หนูกลับบ้านไวๆ ไม่อยากให้กลับดึก ไม่อยากให้กลับช้า ใช่ไหม พ่อไม่เคยห้ามหนูนะ หนูจะไปเที่ยวทะเล หนูจะไปอะไรกับ แม้กระทั่งไปกับเพื่อนไปกับอะไรอ่ะ พ่อยังไม่จู้จี้เลยว่าหนูจะไปกับใคร แต่บางทีมันช้าบางทีมันผิดเวลานัดของเราเนี่ย บางทีพ่อก็มีงาน พ่อก็ต้องไปเข้าเวร เข้าใจไหมบางทีพ่อมารอเนี่ยหนูเนี่ยพ่อมารอหนูจะเป็นยี่สิบนาทีละ เดี๋ยวพ่อก็ต้องไปเข้าเวร เพื่อนเพื่อนพ่อก็รอพ่อไปเข้าเวร ลูกน้องพ่อก็รอพ่อไปเข้าเวร หนูเข้าใจพ่อสิลูก หนูเข้าใจพ่อหน่อยสิลูก นะ พ่อเป็นห่วง พ่อไม่ได้ต้องการอะไรพ่อไม่ได้ต้องการให้หนูอายหรืออะไรก็ตามพ่อแค่เป็นห่วง เข้าใจปะ เออ นี่ก็ใกล้ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ยใกล้ถึงหรือยังหรือยังไม่ใกล้ ไม่เป็นไร พ่อจะยืนรอลูกพ่อจะยืนรอหนูตรงนี้เลยตรงหน้าบ้านของเรานี่แหละ พ่ออยากรู้เหมือนกันว่ามันจะนานขนาดไหน มันจะช้าได้ขนาดไหน เอาดิเนี่ย เนี่ยเปิดกล้องเลยเปิดกล้องไว้ทิ้งไว้เลยเนี่ยมองหน้าพ่ออย่างเดียว มองหน้าพ่ออย่างเดียว อืม เปิดทิ้งไว้เลย ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไร เนี่ยมองหน้าพ่ออย่างเดียวมองหน้าลุงพ่อคนแก่ๆคนเนี้ยมองแค่คนเดียว มองเลยเนี่ยดูหน้าพ่อดิลูก ดูหน้าพ่อดิลูก ไม่สงสารพ่อเลยเหรอ ฮะ หนูไม่สงสารพ่อเลยเหรอลูก หนูเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อนะ พ่อก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาไหมล่ะ ใกล้ถึงหรือยังลูก โอเค งั้นเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราเจอกัน พ่อจะยืนรออยู่ที่หน้าบ้านนี่แหละ โอเคไหมคะโอเคไหมลูก งั้น เดี๋ยวเรา มาคุยกันที่บ้านแป๊บหนึ่งพ่อขอคุยกับลูกแป๊บเดียว ปรับความเข้าใจกันนิดนึง แค่นี้แหละลูก อย่า ทำให้พ่อเสียใจ